กลับเข้ามาในช่วงที่สองของรายการค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ใหม่คุณตั้มนะคะอยู่ที่อาคารเวชศาสตร์ฟื้นฟูชั้นสามโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะคุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะที่เรามาทำรายการกันที่โรงพยาบาลกรุงเทพนี้นะคะเราได้ทำอยู่ที่แผนกแพทย์แผนจีนเนี่ยแล้วก็ได้ศึกษาเพิ่มเติมว่าที่นะคะตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะฝังเข็มเพิ่มความสูงได้นี่คือเรื่องราวที่เราต้องกลับมาอีกในวันนี้ค่ะ
อ่าและอย่างที่ทราบกันดีอยู่ว่าการเพิ่มความสูงนี่ไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
นะครับแต่การฝังเข็มตอนนี้สามารถจะเพิ่มความสูงได้แล้วแล้วก็เป็นที่ยอมรับด้วยนะครับแต่จะทำได้อย่างไรต้องเป็นเฉพาะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคุณผู้ชมครับ
มาคุยกับคุณหมอคนสวย
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะแพทย์จีนพรกมลปัญญาวัฒน์นะคะเป็นแพทย์จีนผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรกรรมแพทย์จีนทั่วไปเพิ่มความสูงและความงามที่โรงพยาบาลกรุงเทพสวัสดีค่ะ
ฮะ สวัสดีคุณหมอครับ
สวัสดี
คุณหมอยังสวยมากๆอ่ะสูงมากๆด้วย
อืม <laughs>
<laughs> ไม่สูงขนาดนั้น
เห็นฉา
ฮะ ก็ต้องเรียนถามคุณหมอก่อนนะครับว่าปัจจัยที่ทำให้เรา
อะค่ะ ค่ะ
สูงขึ้น
อือฮึ
หรือไม่สูงหรือว่าอะไรประมาณนี้มันเริ่มต้นจากไหนอย่างไรบ้างอะครับ
อืม
จริงๆแล้วถ้าเกิดถามปัจจัยต่างๆค่ะส่วนมากเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายพื้นฐานของคนไข้ที่มาฝังเข็มก่อน
ครับ
เพราะว่าการที่จะเข้ามาหาคุณหมอเนี่ยต้องพื้นดูพื้นฐานร่างกายก่อนว่าเป็นยังไงบ้างค่ะต้องมีการตรวจก่อน
อืม อืม
ปัจจัยหลักๆก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการนอนหลับพักผ่อน
อืม
อืม
ความเครียดแล้วก็การออกกำลังกาย
ครับ
อืมเอาค่ะเราจะมักจะเชื่อเสมอเลยว่ามันเกิดจากกรรมพันธุ์คือถ้าพ่อแม่ฉันเตี้ยเนี่ยเธออย่าไปหวังว่าเธอจะสูงอะไรอย่าง
อืม
อ่าใช่
เงี้ยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าคือส่วนใหญ่ครอบครัวเขาจะอันดับแรกที่เขากังวลก็คือเอ้ยกรรมพันธุ์เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ลูกเนี่ยไม่สูงเขาก็จะกลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยมีใครที่ไม่สูงไหม
ค่ะ อืม ไหม
ก็อาจจะเป็นสาเหตุตรงนั้นที่ทำให้น้องเขาไม่สูงแต่ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดในทางแพทย์จีนนะคะมันสามารถที่จะทำให้น้องเนี่ยสูงขึ้นอีกได้
อืม ครับ
ทีนี้สงสัยไหมคะคุณผู้ชมเองก็อาจจะสงสัยเหมือนใหม่ว่าเอ๊ะทำไมการฝังเข็มการเอาเข็มเข้าไปฝังตามนั้นมันสามารถจะเพิ่ม
อืม
นั่นไง
ความสูงได้ทีเดียวเชียวเหรอคะ
จริงๆฝังเข็มเพิ่มความสูงเนี่ยคือเป็นการผ่อนคลายตัวกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้เลือดแล้วก็ชี่ชี่ของทางแพทย์จีนก็คือลมปราณนะคะ
อือฮึ
มันจะมาหล่อเลี้ยงตัวกระดูกสันหลังได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นพอการฝังเข็มเนี่ยมันจะทำให้การยืดหยุ่นของกระดูกเนี่ยดีขึ้นด้วย
อืม
การปรับเส้นลมปราณก็ทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยสามารถทำงานได้ดีสารอาหารที่น้องทานเข้าไปเนี่ยสำคัญนะคะถ้าทานเข้าไปปุ๊บ เอาไปตามอวัยวะต่างๆยกตัวอย่างเช่นม้ามกระเพาะเนี่ยแล้วก็ระบบไตเนี่ยเป็นอวัยวะอวัยวะหลัก
อือฮึ
ที่ สารอาหารเข้าไปได้ดีก็จะไปเสริมสร้างสมรรถภาพของคนไข้ได้ดีขึ้น
ค่ะ
หมายถึงกระดูกอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับที่มันจะทำให้มันยืดขึ้น
ใช่ ตัวกล้ามเนื้อค่ะผ่อนคลายก็จะทำให้ตัวกระดูกและตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยสามารถยืดตัวขึ้นมาได้อีกแล้วส่วนจุดหลักๆของการฝังเข็มคือเราจะไปฝังระบบไต
ตัวกล้ามเนื้ออื ม อืม
จุดของที่มันสะท้อนถึงระบบไตซึ่งจริงๆเส้นลมปราณทั้งหมดในร่างกายเราค่ะจะสะท้อนถึงอวัยวะต่างๆในร่างกายได้หมด
อ่าไปสะท้อนไต ค่ะ
อืม
แต่การฝังเข็มเนี่ยเราจะฝัง ให้บำรุงระบบไตเพราะว่าในระบบไตทางแพทย์จีนเนี่ยจะหมายถึงกระดูกเป็นตัวหลักเลย
อืม
อื
อืมก็จะทำให้
อืม
ม
กระดูกเนี่ยแข็งแรงแล้วก็มีความยืดหยุ่นได้เยอะมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
กระดูกยืดหยุ่น หรือว่าหมายถึงว่าเราที่ที่ที่เมื่อกี้หมายถามก็คือมันเราไปเพิ่มความสูงตรงส่วนไหนของของกระดูกคือขาเราจะยาวขึ้น
อ๋อส่วนของกระดูก อ่ะ
หรือคอเราจะยาวขึ้นหรือหลังอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
อ๋อ โอเค <laughs> ก็คือส่วนต่างๆร่างกายจะมีกระดูกยาวค่ะยกตัวอย่างเช่นกระดูกสันหลัง
ค่ะ
อืม
กระดูกข้อแขน
แขน
ข้อข้อต่างๆข้อข้อเข่าข้อเท้าแบบนี้
อ๋
อ๋
มันสามารถ
อ
อ
ยืดขึ้นได้เนื่องจากตัวกระดูกต่างๆเนี่ยมันจะมี
ครับ
cartilage คือเป็นกระดูกอ่อน
ค่ะ
อย่างตัวข้อแขนก็จะมีกระดูกอ่อนอยู่
ข้อศอกเราเนี่ย อือฮึแขนเราก็ยาวขึ้น
อืม
ใช่
อืม
ตัวเราก็ยาวขึ้น
คือมันจะ ตัวตัวทำให้กระดูกอ่อนเนี่ยในตัวนี้มันจะมีพวกคอลลาเจน
อืม
กระดูกอ่อนเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะฟูขึ้นเพิ่มขึ้นตรงนี้ได้
ครับ
อืม
ตามข้อขาก็เหมือนกันแล้วก็จะมีการฝังตรงนี้เพื่อบำรุงให้ตัวกระดูกอ่อนตรงนี้มันแข็งแรงขึ้นแล้วก็สามารถฟื้นฟูได้
อาอายุเท่าไหร่คะที่ ที่ยังทำได้นะมันเกิดประสิทธิภาพเต็มที่
อ๋อ ถ้าประสิทธิภาพเต็มที่เนี่ยถ้ารู้อยู่แล้วว่าหนึ่งมีกรรมพันธุ์ใช่ไหมคะกรรมพันธุ์ที่ทำให้ไม่สูงประสิทธิภาพเต็มที่ที่ดีที่สุดก็ประมาณเริ่มตั้งแต่อายุสิบสอง
ค่ะ สิบสอง
อืม
สิบสองถึงประมาณยี่สิบเนี่ย
เริ่มมาฝังได้
ครับ
ได้ประสิทธิภาพเต็มที่
อ๋อ
ถ้าเกินก็ได้ประมาณยี่สิบถึงสามสิบปี ยังสามารถได้เอง
คือสี่สิบอัพไปเนี่ยไม่ต้องมาแล้วล่ะ
ใช่
เพิ่มได้ ต่อการที่สมมติมาฝังเข็มนะคะในในบุคคลหนึ่งคนเนี่ยจะเพิ่มได้สักกี่เซนคะ
อย่างน้อยๆเลยแบบน้อยที่สุดเลยค่ะครั้งละหนึ่งมิล
อืม
ครั้งละ
ครั้งละหนึ่งมิล
นี่หมายถึงการมาฝังเข็มต่อครั้ง
ต่อครั้ง
อ้าวยากขึ้นขนาดหนึ่งมิลเลยอ่ะคุณผู้ชมแล้วเราต้องฝังกี่ครั้งคะหรือเราจะฝังกี่ครั้งก็ได้
อืมใช่ ใช่ ประมาณยี่สิบครั้งเป็นหนึ่งคอร์สอะค่ะ
ยี่สิบครั้ง
ยี่สิบครั้งก็ประมาณเท่าไหร่สองเซน
ยี่สิบครั้งก็
ใช่ไหมฮะ
ก็ประมาณสอง
คือ
สองเซน
เซน
ยี่สิบมิลสอง
แต่ก็
ยี่สิบ
เซน
ไม่ใช่แบบนี้เสมอไปซึ่งถ้าเกิดพื้นฐานร่างกายคนไข้แข็งแรงและสมบูรณ์อยู่แล้วไม่ต้องปรับสมดุลกันมากเท่าไหร่ก็จะสามารถขึ้นได้ประมาณ
สองเซน
สองถึงสาม ครั้งแรกขึ้นห้ามิลเลยก็มี
อื
โอ
อืม
้อยู่
มเอาแบบสุดๆเลยฮะคุณหมอไม่เกิน
น่าจะประมาณห้ามิลเนี่ยแหละค่ะ
ห้าเซน
ห้ามิลต่อ
ห้ามิลต่อ
ห้า
ครั้ง
ครั้ง
มิลต่อครั้ง
แล้ว
ใช่
เยอะนะ
เออแล้วแล้วแล้วเราเราทั้งหมดเนี่ยเราต้องฝังกันกี่ครั้งในประมาณเนี้ยฮะ
หมายถึง
ก็หมอจะให้อ่ายี่สิบครั้งต่อหนึ่งคอร์สก็ตกประมาณหนึ่งเดือนครึ่ง
ครับ หนึ่งคอร์ส
แล้ว
อืม
ก็ทำต่อเนื่องประมาณคอร์สหรือสองคอร์ส
แล้วฝังไปเรื่อยๆได้ไหมคะ
ฝังไปได้เรื่อยได้
ต่อข้อสองข้อสามเราก็สูงขึ้นอีกสูงขึ้นอีกอย่างเงี้ยไปได้
อืม
ได้ไปได้เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆเหรอคะ
ต้องการสูงสุดเลยฮะคุณหมอไม่เกินเท่าไหร่ฮะ
อือฮึ ต่อ
ทั้งหมดเลยทั้งทั้งหมดเลยที่ว่าแบบเฮ้ยเต็มที่ที่แบบ ในการฝัง
ห้าถึงเจ็ดเซนค่ะ
เอาแบบ ประมาณห้าโอ้ก็ไม่ธรรมดานะห้าเจ็ดเซนนี่โอ้
อืม
ห้าเจ็ดเซนนี่
โหเห็นเห็นนะ
ประมาณสักสองคอร์สนะคะ
ก็เป็นที่ปรารถนาของดิฉันแล้ว
นะ
ใช่
ล่ะ
นะฮะ
เกิดนี่ท่านรู้จักอันนี้คุณหมอมาก่อนหน้านี้สักยี่สิบปีนะจะมาฝังจริงๆด้วยตอนนี้
อืม
อืม
ไม่ต้องฝังแล้วเฮ้ยยาก
ใช้ส้นสูงดีกว่า
อ่ะไม่ไม่เอางี้ไหนพอพูดถึงตรงนี้เลยรู้ว่า
เออ นี่ไง
<laughs> อ่า
ถ้านะคะถ้าไม่ใช่เด็กแล้วแก่แล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ
มาฝังเข็มมันจะเกิดผลอะไรคะ
อ๋อจริงๆแล้วฝัง
เตี้ยลง
<laughs> ไม่มีฝังเตี้ยลงค่ะแต่ว่าการถ้าอายุเยอะแล้วมาฝังเข็มก็อาจจะเป็นการปรับสมดุลพื้นฐานร่างกาย
อ๋อ
อืมอื
คนไข้ทั่วไปก่อนเพราะว่าครั้งแรกที่ทุกคนคนไข้มาหาคุณหมอค่ะต้องมีการพบปะพูดคุยซักประวัติตั้งแต่เด็กจนถึงณปัจจุบันเลยว่ามีโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าเป็นคนร้อนคน
ม
เย็น
อืม
ขี้ร้อนขี้หนาวยังไงอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาปรับสมดุลกัน
ไปไปถึงแบบคุณผู้ชมที่มีลูกหลานแล้วต้องการให้เขาสูงมันเพิ่มได้แล้วมันเพิ่มได้ดีคือเห็นผลชัดเจนเมื่อ สิบสองถึงยี่สิบ ปีเพราะฉะนั้นถ้าในช่วงนี้ต้องการที่จะเพิ่มความสูงด้วยการฝังเข็มมันน่าสนใจมากไง
ครับ
คือเราเราเลยตรงจุดนั้นมาแล้วทีนี้
อืม
อืม
ถ้าเราเลยจุดนั้นมาแล้วสมมติคุณผู้ชมทางบ้านดูอยู่วัยใกล้เคียงดิฉันอาจจะคิดว่าถ้ามาฝังแล้วจะเป็นยังไงอยากฝังมันช่วยไปถึงเรื่องกระดูกพรุนไหมคะเพราะว่าถ้าวัยเนี่ยมันจะมีโอกาสแล้วถ้าคุณเมโนพอสไปแล้วหรืออะไรยิ่งมีโอกาสที่จะเป็นกระดูกพรุนเยอะขึ้นการฝังเข็มช่วยได้ไหมคะนี่ถามเพิ่ม
ครับ
การฝังเข็มช่วยในเรื่องของบำรุงอวัยวะต่างๆในร่างกายแล้วก็เสริมสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยให้แข็งแรง
ค่ะ อืม
อย่างเช่นโดยเฉพาะส่วนมากที่มาพวกคนไข้กระดูกหรือว่ากระดูกสันหลังเบี้ยวหรือว่าปวดเมื่อยอะไรเงี้ยคือการฝังเข็มจะช่วยให้ตัวกล้ามเนื้อค่ะ อันนี้สมมติว่าเป็นตัวกระดูกสันหลังอันนี้เป็นตัวแผ่นกล้ามเนื้อ
อ่าฮะ
อืม
ตัวกระดูกสันหลังที่ดีที่จะสามารถออยู่ได้และแข็งแรงใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาปวดเมื่อยอะไรมันขึ้นอยู่กับว่าตัวแผ่นกล้ามเนื้อข้างหลังตรงนี้มันจะยึดเกาะกับกระดูกได้ดีหรือไม่
ใช้งานได้ดี
อืม
คือถ้าเกิดตัวกล้ามเนื้อตรงนี้มันจะประกอบไปด้วยชี่และเลือดที่ทำให้ตัวกล้ามเนื้อเนี่ยแข็งแรง
อืม อืม
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราฝังเข็มเพื่อทำให้ตัวกล้ามเนื้อและแข็งแรงของแผ่นหลังแข็งแรงดีค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ตัวกระดูกต่างๆและข้อต่างๆยึดเกาะกันได้ดีปัญหาเรื่องข้อเรื่องปวดเมื่อยต่างๆก็จะไม่มีเลย
สำหรับวัยสามสิบอัพขึ้นไปสี่สิบอัพเนี่ยก็คือจะทำให้แบบสมดุลร่างกาย
เป็นการรักษาสมดุล
ใช่
ดีขึ้นอื
ร่างกายดีขึ้น
จะส่วนมากก็จะมารักษาสุขภาพมากกว่าแล้วก็คุณมีปัญหาทางด้านไหนยังไงโอเคบอกหมอแล้วเราก็มาวินิจฉัย
ม อื ม
อ่า
กันว่า สาเหตุอะไรถึงทำให้มีโรคแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะ
ค่ะ
อืม
รักษาตรงณจุดนั้นของคนไข้เป็นเฉพาะรายไปอะค่ะ
ครับ
เอาเอาน่ะน่าสนใจคุณตั้มคุณเดินทางมาจนถึงที่นี่แล้วนะที่ที่แบบว่าใครๆก็อยากเดินเข้ามาฝังเข็มที่โรงพยาบาลกรุงเทพนี้อยากกันโน้นกันนี้เลยไปคุณตั้ม
นะ
ไปเปลี่ยนชุดไปเตรียมตัว
เอาไปลองกันแล้วกันนะฮะแล้วคุณผู้ชมนะไปเราไปลองด้วยกันนะครับไป
อ่ะไปลอง อ่ะไปไปไปดูคุณตั้มไปค่ะ
ครับนะแล้วแล้ว
หอมแล้วด้วย
อยากกันนั่นเลย <laughs> นะฮะอ่ะก็ลองสักหน่อยหนึ่ง
แพ้เนี่ย
คือ
ปรับสมดุล
ผม ใช่นะครับคืออย่างที่บอกไว้คุณหมอบอกว่าถ้าอายุประมาณสามสิบอัพแล้วเนี่ยจะลำบากเรื่องความสูงแต่สามารถจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยใช่ไหมมีสมดุลสดใสแข็งสุขภาพแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรงได้
ใช่แล้วคุณตั้มเขาก็ไม่ใช่คนเตี้ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็มาปรับตรงนี้ดีกว่า
ครับ แต่ผมอยากถามว่าเอ๊ะทำไมผมเนี่ยต้องให้ผมแข็งแรงคนเดียวทำไมพี่แหม่มไม่อยากแข็งแรงบ้างเหรอ
อยากเขาไม่อยากสูงไงแต่มันไม่ได้ผลไม่จะทำมันทำไม
<laughs>
จริงๆเนี่ยอยากจะฝังมากเลยถึงได้บอกว่าคุณหมอช่วยฝังถาวรไว้เลยถ้ามันสูงขึ้นได้อะไม่เอาออกด้วย
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลามามาลองกัน
เออ
อ่ะ
เอา
นะคุณหมอ
โอเค
คุณตั้ม
ผมต้องทำไงนอน
นอนหงายค่ะนอนหงาย
นอนหงายใช่ไหมครับอืม
เอานอนไงเอาออกมาเอานี่ออก
โทษนะครับ
ครับอ่ะมา
อืม
อ่า
วางไหมครับ
อย่างคุณตั้มเนี่ยนะคะเพื่อ
ไว้ใต้ขา
อืม
เพื่อรักษาสมดุลโน้นนี้นั้นมันจะต้องมีฝัง
ค่ะ
ประมาณ
อืม
กี่เข็มอะไรยังไงเดี๋ยวเราก็ดูสำรวจมาแล้วกันอ๋อ
อ่า
ครับ
คุณตั้มฝังข้างหน้าเหรอคะ
นิดเดียวค่ะเป็นช่วงท้องเพราะว่าช่วงท้องเนี่ยถ้าเกิดสามสิบขึ้นไปแล้วมันจะมีจุดที่ศูนย์รวมชี่ต่างๆ
อืม
ถ้าจุดตรงนี้ปุ๊บมันก็เหมือนจะไปชี่มันจะกระจายไปตามอวัยวะต่างๆและจุดต่างๆได้ดี
อืม
อืมค่ะ
ครับ
โทษนะคะ
อ่าได้ครับยินดีครับ
ข้างหน้าของคุณหมอเนี่ย ไม่ใช่แค่พุงนะ
ไม่
นิดหนึ่งนิดหนึ่งไม่โป๊ไม่โป๊
เข้าใจป่ะอ๋อไม่โผ
ไม่โป๊
ไม่มีใครทำกับผมนี่มานานมากแล้วเนี่ยอันนี้ขอพูดความจริงเลยนะฮะ
<laughs> อ่ะ
อย่ามาอย่ามา
เล่นซะหนาวใช่นะฮะ
โอเค อ่ะ
โอเค
ก็เดี๋ยวจะเริ่มต้นจากช่วงบริเวณหัวก่อนมันจะเป็นจุดของบำรุงสมองแล้วก็จุดคลายเครียดไม่ได้ค่ะได้
ครับต้องถอดแว่นนะฮะ โอ ขอบคุณครับ
แกไม่กล้ามองอะไรอีกแล้วอะ
แหม ทีมงานก็น่าจะบอกกันก่อนล่วงหน้านะฮะ
ว่าอะไร
ว่าจะ มีมีฝังท้องด้วย
ไม่เจ็บค่ะหมอมือเบามากจะบอก
อ๋อใช่ครับ
เจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บไหมคะ
คิดแรกๆครับ
อ่า
งั้นเดี๋ยวฟังให้ลึกกว่านี้
อืม
ของกูนี่ต้องถึงกับกลางกระหม่อมเลยนะ
ตรงนี้จะเป็นจุดปลายหุ้ยที่บำรุงสมองตรงกลางอือฮึ
อืม
รู้แล้วก็
ซึ่งเป็นจุดอันตรายที่ฝังได้กับทุกคน
คือ คุณผู้ชมดูแล้วไม่ยากนะคะคุณหมอ
อืม
ใช
ขอไม่ฝัง่ให้คุณตั้มสักเข็มเถอะ
อ๋อไม่เป็นไรขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมาก
อ๋อเหรอคะ
คุณหมายอยากจะลอง
ดูแล้วถ้าจะทำได้
อืม
ถ่ายดีไหมคะ
ดีครับดีครับชอบครับ
ตอนนี้ดีทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
อ่า
ชัดไหม รู้สึกยังไงคะ
ไม่เฉยๆครับ
อ่า
เฮ้ย
เฉย
คุณคุณตั้มเนี่ยไม่มีความรู้สึกมานานแล้ว
ช่วงแรกอาจจะแบบว่ายังแบบ
ๆอืม
ร่างกายยังไม่ได้สมบูรณ์มากก็จะรู้สึกไม่ได้ช็อตอะไรมาก
เอออันอันนี้อันนี้อันนี้มีครับ
ตึงๆ
อะไร
ใช่ใช่ตึงตึง
ตื้อ
อ่า
ตึงตึง
ไม่น่าเชื่อนะคือการเข็มเข้าเข็มเข้าไปหนึ่งอันมันทำให้เราตึงได้ไม่รู้เนาะ
อืม
ลมปราณคุณทำงานแล้ว
ไม่กล้ามองนะครับ
ๆไม่เป็นไรเดี๋ยว <laughs> อ่ะคือถ้าหลังจากฝังแล้วถ้าเราขยับอะค่ะมันจะรู้สึกว่าจืดๆที่เข็มเองโดย
<laughs> อืมอืม
เออมันควรจะ
อัตโนมัติ
อืม
ขยับหรือไม่ควรขยับคะจริงๆ
ใช่ไม่ควรขยับ
อ๋อไม่ควร
แล้วอ๋อ
แต่ก็คือก็ผ่อนคลายได้รีแลกซ์ได้นิดๆหน่อยๆแต่ไม่ควรแบบยกแข้งยกขาหรือว่ายกตัวขึ้นมาอะไรเงี้ยไม่ควร
อืม อืม ครับ
อ๋อ
นี่อยู่นานแค่ไหนครับคุณหมอฮะ
ก็ประมาณยี่สิบนาทีเหมือนกัน
โอ้โห
อะไรอ่ะอันนี้ <laughs> ช็อตเหรอ
ใช่ปึ๊บเลย
ใช่
อืม
เหมือนมันโดนประมาณกล้ามเนื้ออย่างนี้ใช่ไหมคุณหมอ
เลย ใช่ค่ะตรงนี้จะเป็นจุดส่วนรวมชี่นะ
โอ้โห
ศูนย์รวมชีพ
ชี้
ชี่ <laughs>
ตอนนี้ไปที่ขานะ
อืม
เออ เออ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ใหม่แบบ
เพื่อ
เริ่ม
ครับ
ที่จะรู้สึกว่าเชื่อแล้วก็ชอบแล้วก็ชอบวิธีการที่การที่ทำให้ร่างกายเราเนี่ยสมบูรณ์สมดุลดีแล้วทุกอย่างมันก็จะดีอันนี้มันเรื่องจริง
อืม เอาไหมที่นอนยังพอมีเดี๋ยวเหยียบให้
อันหน้าได้ไหมอ่ะ เหมือนจะเข้านะ
<laughs>
<laughs> ช่วยได้หมอบอกอย่า
ไม่ที่นอนที่นอนมีอีกหน่อยเอาไหมเหยียบไหม
ไม่ได้ ไม่ทันแล้ว
ตรงนี้ไม่รู้สึกช็อตใช่ไหมคะ
อ่านี่มันรู้สึกครับนี่โอเค
เห็นไหม
พอหมอไม่รู้สึกปุ๊บหมอเขาจะเพิ่ม
อ๋อโอเค
นี่ก็ประมาณนี้เป็นพื้นฐาน
ความลึกอะ
ปั๊ม
ร่างกายทั่วไปเฉยๆซึ่งยังอาจจะไม่ได้ซักประวัติหรือว่าคุยพื้นฐานร่างกายก่อน
อื
ใช่
ม
อ๋อ
นี่ก็แค่เป็นคร่าวๆที่จะ
คือเบสิกแค่นี้สบายๆปรับ
ใช่
นานไหมฮะ
สมดุลไป
สบาย
นานไหม
ต้อง
ๆ
ฮะอย่างนี้
นอนอยู่
ก็ประมาณยี่สิบนาที
ยี่สิบ
อ่าแล้วตอนนี้ฟังคุณเออเห็นคุณตั้มฝังไปแล้วนะคะอันนี้เพื่อรักษาสมดุลทำให้ทุกสิ่งอย่างเลือดลมปราณไหลดีเดี๋ยวช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมจะมีน้องที่เขามาฝังเข็มจริงๆเพื่อที่จะเพิ่มความสูงนะ
ครับ
ค่ะ
คะวันนี้มีคนไข้ของคุณหมอด้วยก็เลยบอกให้เดี๋ยวน้องรอพี่ใหม่แป๊บนึงนะคะอยากคุยด้วยตรงนี้เราพักสักครู่นะคะเดี๋ยวไปเตรียมตัวน้องมาคุยกับเราค่ะ
อืม
ค่ะมันจะเป็นการบำรุงให้เลือดไหลออกไป
ทำไมไม่มีเพราะว่าจะ
อืม โรคภัยไข้เจ็บในร่างกายเรียกว่าความโรคความ